สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเซตโปรแกรมให้โทรเข้าติดระบบตอบรับอัตโนมัติ ของตู้สาขา SL 1000 นะครับ ก่อนจะเข้าไปโปรแกรมเราต้องไปอัดเสียงระบบตอบรับก่อนนะครับผม วิธีอัดเสียงผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ หรือกดที่รูปตัว i ด้านบนมุมขวามือได้เลยนะครับผม เมื่ออัดเสียงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเซตโปรแกรมกันเลยครับผม ใส่ username password นะครับผมกดล็อกอินเข้ามาที่หน้าโปรแกรมนะครับ ไปที่ System Data นะครับผม มาดูด้านซ้ายมือนะครับผมจะเห็นรหัสโปรแกรมต่างๆ มาดูที่โปรแกรม 2202 นะครับ ตรงนี้ครับผมให้เปลี่ยนเป็น VRS ทั้งหมดเลยนะครับผมตามจำนวนทั้งที่เรามีอยู่นะครับ จากนั้นกด Apply ครับผม มาดูที่โปรแกรม 2502 นะครับผม โปรแกรมนี้ให้ใส่ช่องเสียงที่เราอัดเสียงไว้ ผมอัดเสียงไว้ที่ช่องเสียง 001 นะครับ ผมก็จะใส่เป็น 1 ใส่ให้ครบตามจำนวนทั้ง 1-4 นะครับ เรากด Apply นะครับผม มาที่โปรแกรม 2506 นะครับ โปรแกรมนี้กรณีกด 1 ให้เข้าเบอร์อะไร กด 2 ให้เข้าเบอร์อะไรนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่นะครับผม ของผมจะเซตกด 0 ให้เข้าเบอร์ภายในเบอร์ 10 นะครับ เรากด Apply ครับผม มาที่โปรแกรม 2507 นะครับ โปรแกรมนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของเวลานะครับผม มาดูที่หัวข้อย่อย 02 นะครับ เวลากดเบอร์ extension ให้ดังกี่วินาทีนะครับผม ของผมจะใส่เป็น 30 วินะครับผม กด Apply ครับ หลักๆโปรแกรมก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ออกจากโปรแกรมได้เลยครับ มาที่ Home แล้วก็มาที่ Log Out นะครับผม ลองไปเซตกันดูนะครับผม ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ